เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 140 สิบต่อหนึ่ง ภูเขาลอยฟ้าที่หลี่เหยามาเยือนนี้เป็นของชุมนุมหมัดเหล็ก แม้ว่าจะเป็นเวลาดึกดื่นเที่ยงคืน แต่ภายในภูเขาลอยฟ้ายังคงอึกทึกครึกครื้นไปด้วยผู้คน บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอายบุรุษอันเข้มข้น เสียงทุบหนักๆดังมาให้ได้ยินไม่ขาดหู ทันทีที่หลี่เหยาเดินเข้าไปภายใน สายตาที่แหลมคมหลายคู่พันจับจ้องมาที่มันทันทีหลี่เหยาสวมชุดเครื่องแบบของภาควิชาหลอมสร้าง รูปเฟืองผลึกวิเศษที่กำลังลุกโชนด้วยเปลวไฟ โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงหน้าอกของมัน สะดุดตาเป็นพิเศษ โดยเฉพาะท่ามกลางสมาชิกบุรุษสูงใหญ่กำยำราวกับม้ากับวัว แห่งชุมนุมหมัดเหล็ก อย่างรวดเร็วมีคนจดจำตัวตนของมันได้ทันที มันคือหลี่เหยา นักศึกษาเพียงหนึ่งเดียวของภาควิชาหลอมสร้าง ที่แท้มันก็คือคนที่ยอมตายแต่ไม่ยอมย้ายภาควิชา ยินดีร่วมหัวจมท้ายไปกับภาควิชาหลอมสร้างผู้นั้น อย่าได้ดูแคลนมันเป็นอันขาด คนผู้นี้ดุดันอำมหิตยิ่ง ฟังว่าเมื่อตอนที่รากปานของมันเพิ่งจะตื่นขึ้น ก็ทุบตีผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีขั้นที่3จนปางตาย เหล่าซือติงหลิงตัง อาจารย์ผู้สอนของชุมนุมหมัดเหล็กเรายังเคยพยายามทุกวิถีทาง เพื่อเกลี้ยกล่อมมันเข้าภาควิชาวรยุทธ์ บุรุษดุหลายกล้ามเนื้อปูดโปนที่ชุมโชกไปด้วยเหงื่อ10 กว่าคน ขยับเข้ามารอบล้อมกายหลี่เหยา ผู้เหี้ยมหาญผิวสีทองแดง ซึ่งมีส่วนสูงมากกว่า2 เมตรผู้หนึ่ง เดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าหลี่เหยาด้วยสีหน้าดุร้ายทะมึงถึงก้มลงมองมาจากด้านบน พลางเสียยิ้ม เจ้าคือหลี่เหยา หลี่เหยาขมวดคิ้วสองขารอบงอลงเล็กน้อย กล้ามเนื้อท่อนขาสั่นด้วยความถี่สูงมาก ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เตรียมพร้อมเตะใส่วางขาของฝ่ายตรงข้ามได้ทุกเมื่อ แต่ใบหน้ายังคงปลอดโปร่งผ่อนคลาย ยิ้มพลางย้อนถามว่า ไม่ผิดสหายนักศึกษาท่านนี้คือ ผู้เข้มแข็งนั้นยกกำปั้นขนาดใหญ่เท่าชามข้าว ทุบหน้าอกที่ราวกับหล่อหลอมจากเหล็กและทองแดงของตนแรงๆ บังเกิดเสียงหนักทึบดุจก้อนหินกระแทกโลหะ ตะโกนเสียงดังฟังชัด ข้าเรียกว่าจางฉวง เป็นนักศึกษาใหม่ที่เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้เช่นเดียวกันกับเจ้า และเป็นผู้ชนะเลิศการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองซานหนาน สหายนักศึกษาหลีเหยา ข้านับถือเลื่อมใสเจ้ายิ่งนัก อะไรนะ หลีเหยาตะลึงลาน นี่เป็นกลยุทธ์ประเภทใด จางฉวนยื่นฝ่ามือใหญ่เท่าพัดตบไหล่หลีเหยาหนักๆกล่าวเสียงดังกังวาน ทุกคนทราบกันดีว่าภาควิชาหลอมสร้างเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ เรายังได้ยินชื่อเรื่องทางเลือกของเจ้า พวกเราทุกคนนับถือเลื่อมใสเจ้า เห็นว่ามีแต่เจ้าจึงสามารถเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณนักสู้ แห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง ไม่ว่าจะชนะหรือพ่ายแพ้ แม้ว่าจะมีนักรบเพียงคนเดียวที่ยังคงยืนหยัด เราจะต่อสู้จนถึงที่สุด ถูกต้อง นักศึกษาใหม่ที่หน้าตาไม่น่าดูนักอีกคนหนึ่งก้าวมาข้างหน้าโบกหมัดใหญ่โตยังดุเดือดกล่าวเสียงคล้ายคำรามว่าแม้ทุกคนจะมั่นใจว่าไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอนที่ภาควิชาหลอมสร้างจะยังคงยืนหยัดอยู่ได้หลังจาก1 ปีให้หลังแต่เจ้าก็ยังไม่ท้อแท้ทอดอะไรไม่รีรอรังเลเลือกที่จะต่อสู้ดิ้นรนโดยไม่คำนึงถึงชีวิตเลื่อมใสเลื่อมใสนัก มีแต่จิตวิญญาณเช่นนี้จึงจะเป็นประเพณีที่เรายึดมั่นมานานนับร้อยปีเราอาจพ่ายแพ้เราอาจถูกฆ่าตายแต่เราจะไม่มีวันยอมแพ้ลุยเลยสหายนักศึกษาหลีเหยา ยักษ์ใหญ่ตนที่3เบียดเสียดเข้ามา ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรช่วง1 ปีนี้เจ้าจะต้องสู้ตายถวายชีวิตเปล่งประกายให้เจิดจ้าที่สุดจะได้ไม่ต้องเสียใจในภายหลังพวกเราชุมนุมหมัดเหล็กทั้งหมดจะสนับสนุนเจ้าอย่างเต็มที่ เพื่อความฝันของเจ้าสู้ตายกับมันดามันสักครา ต่อให้ปีหน้าจะไม่มีภาควิชาหลอมสร้างอยู่อีกแล้วจริงๆไม่ว่าอย่างไรก็คุ้มค่าไม่ว่าเจ้าต้องการสิ่งใดขอเพียงเอ่ยปากมาก็พอทุกคนทราบแน่แก่ใจว่าการฝึกฝีมือบำเพ็ญเพียรไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราทุกคนต่างเป็นพี่น้องไม่มีอะไรจะต้องเกรงใจพวกเรา ทีละคนสองคนเหล่าบุรุษที่หน้าตาดุร้ายพากันตะโกนให้กำลังใจไม่ขาดสายลีเหยาตะลึงลานไปชั่วขณะยามกระทันหันไม่รู้จะกล่าวว่าอย่างไรแต่หัวใจรู้สึกอุ่นวาบจากนั้นเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นจนแทบเดือดพล่านใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงใจมันประสานมือคารวะอย่างลึกซึ้งกล่าวจากใจจริง ขอขอบคุณในน้ำใจของพี่น้องทุกท่านข้าจะสู้จนสุดความสามารถอย่างแน่นอน เอาละเอาละพวกเจ้าทั้งหลายสหายนักศึกษาลีเหยาเมื่อมาถึงที่นี่ทั้งยามดึกดื่นคาดว่าคงต้องการใช้สถานที่ฝึกอบรมกระมังทุกคนแยกย้ายกันไปพวกเจ้าอยู่ว่างนักหรือไม่มีการฝึกของตัวเองหรือไรไปไปข้าจะพาสหายนักศึกษาลีเหยาเที่ยวชมสถานที่เอง จางฉวงนับว่ามีบารมีอยู่ในบรรดานักศึกษาใหม่เหล่านี้ทุกคนพอฟังก็แยกย้ายกันไปแต่โดยดีจากนั้นมันพาหลี่เหยาไปยังส่วนลึกของภูเขาลอยฟ้าเมื่อได้ยินความตั้งใจในการมาของหลี่เหยาใบหน้าดุร้ายทะมึงทึงของจางฉวนขายงุนงงเล็กน้อย ห้องสุดยอดสมาธิไม่ใช่อุปกรณ์การฝึกซึ่งเป็นที่นิยมอันใดเจ้าสามารถใช้งานได้ตามสบายแต่อย่าได้คาดหวังกับผลของการทำงานของมันมากเกินไป หลังจากฟังคำอธิบายของจางฉวงหลี่เหยาค่อยสำนึกว่ามันคิดอ่านง่ายดายเกินไปแล้ว หลักการทำงานของห้องสุดยอดสมาธินั้นตรงกันข้ามกับห้องหลับลึกอย่างสิ้นเชิงห้องหลับลึกซึ่งหลี่เหยาเองก็เคยใช้งานที่ห้องฝึกซ้อมของเพิงไห่สามารถยับยั้งการทำงานของเซลล์สมองมนุษย์และทำให้เข้าสู่สภาวะหลับลึกการนอนหลับลึกเป็นเวลา1 ชั่วโมงเทียบได้กับการนอนหลับปกติถึง 3-5 ชั่วโมง แต่ห้องสุดยอดสมาธินั้น ใช้อักขระยันต์พิเศษ และผลึกวิเศษช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมองของผู้ใช้งาน ยกระดับการทำงานของเซลล์สมองให้เพิ่มขึ้นมากกว่า 300% เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการเรียนรู้อย่างก้าวกระโดด วิธีการนี้คลับคล้ายกับการฉีดสารกระตุ้นเข้าไปในสมองโดยตรง ซึ่งสามารถคงสภาพอยู่ได้นาน 20-30 นาที แต่หากฝืนใช้งานนานไปกว่านั้น เซลล์สมองจะทำงานมากเกินไป รับภาระหนักเกินไป อาจนำมาซึ่งอาการธาตุไฟแตกซ่าน ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นระดับที่เบามากก็ตาม แต่ก็ยากต่อการรับมืออยู่บ้าง ยิ่งไปกว่านั้น ในกระบวนการนี้สิ่งที่เพิ่มประสิทธิภาพ 300% มีเพียงการทำงานของเซลล์สมองเท่านั้น ร่างกายทั้งหมดยังคงเหมือนเดิม ซึ่งจะเกิดปัญหาเรื่องการประสานงานระหว่างร่างกายและสมองที่รุนแรงมาก บ่อยครั้งที่สมองสั่งการ แต่ร่างกายไม่สามารถตอบสนองได้ทันเวลา ราวกับว่าร่างกายเป็นอัมพาตไป ดังนั้นห้องสุดยอดสมาธิจึงเหมาะสำหรับการเรียนรู้ภาคทฤษฎีเท่านั้น ไม่ใช่มีไว้เพื่อการฝึกซ้อมปฏิบัติจริง มีเพียงนักศึกษาใหม่เท่านั้นที่จะใช้มันและใช้งานเพียงไม่เกินครึ่งชั่วโมง ส่วนนักศึกษาเก่ากระทั่งหางตายังไม่เหลือบแลด้วยซ้ำถึงแล้ว จางฉวงนำหลี่เหยามายังห้องฝึกที่ชำรุดทรุดโทรมอยู่บ้าง เห็นห้องสุดยอดสมาธินับสิบเรียงรายติดกับกำแพง เช่นลังไหมขนาดใหญ่จำนวนมาก มองผ่านกระจกหน้าต่างผลึกใส เห็นได้ว่าลังไหมส่วนใหญ่ว่างเปล่า มีลังไหมไม่กี่แห่งเท่านั้น ที่มีนักศึกษานั่งขัดสมาธิอยู่ภายใน นักศึกษาเหล่านี้กำลังถูกกระตุ้นด้วยวิธีลับ กิจกรรมเซลล์สมองของพวกมันเพิ่มขึ้นมากกว่า 300% แต่ละคนดูตื่นเต้นรุกรนเป็นพิเศษ ใบหน้าแดงฉานไปถึงใบหู ดวงตาแดงก่ำอย่างสมบูรณ์กำลังพูดพึมพำอะไรสักอย่างที่ฟังไม่ได้ศัพท์ทันใดนั้นหลี่เหยาสังเกตเห็นว่านักศึกษาในลังไหม ยักษ์ที่มุมบนด้านซ้ายดูไม่ค่อยถูกต้องนัก คนผู้นั้นยิ่งกล่าวยิ่งรัวเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ สีหน้าเริ่มดุร้ายน่าเกลียดมากขึ้นทุกขณะ ข้างขมับเห็นเส้นเลือดสีฟ้าปูดโปน ในที่สุดเสียงดังปึด โลหิตฉีดพุ่งออกมาจากเส้นเลือดที่ปีแตก ผิดท่าแล้ว ห้องหมายเลข 27 เซลล์สมองของสหายนักศึกษาในห้องหมายเลข 27 ทำงานหนักเกินไปกำลังจะประสบอาการธาตุไฟแตกซ่าน หุบประตูห้องหมายเลข 27 ถูกบังคับเปิดออกทันที พนักงานหลายคนลอยตัวขึ้นไปช่วยกันหามนักศึกษาที่หมดสติออกมา จางฉวงเค้นรอยยิ้ม สหายนักศึกษาหลีเหยาเห็นแล้วกระมังยังกล้าทดลองดูหรือไม่ หลีเหยาดวงตาทอประกายวาบยังคงพยักหน้ายืนยัน วุบจากนั้นไม่นานประตูห้องสุดยอดสมาธิค่อยๆปิดลงตามหลังหลี่เหยาขังมันไว้ภายในรังไหมยักษ์พร้อมกันนั้นเจ้าหน้าที่ที่ด้านนอกเริ่มเปิดใช้งานค่ายกลอักขระผลึกวิเศษนับร้อยชิ้นที่ฝังอยู่ภายในรังไหมเริ่มส่องแสงเป็นประกายลำแสงสีขาวนวลไหลผ่านไปตามลวดลายอักขระบรรจบกันกลายเป็นค่ายกลชุดแล้วชุดเล่าเปล่งแสงระลานตา ตุบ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 หลี่เหยารู้สึกว่าหัวใจของมันเต้นช้าลงเรื่อยๆลมหายใจยิ่งยาวนานมากขึ้นทุกขณะกิจกรรมเซลล์สมอง 150% มันพลันตระหนักว่าไม่ใช่การเต้นของหัวใจที่ช้าลงแต่เป็นความคิดจิตใจของมันกลายเป็นปราดเปรียวมากขึ้นเรื่อยๆจังหวะการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายไม่อาจไล่ทันจังหวะความคิดได้อีกต่อไป กิจกรรมเซลล์สมอง 200% ลีเหยารู้สึกราวกับว่ามีคนแอบเปิดกระโหลกศีรษะของมันแล้วลาดน้ำมันเดือดลงไปในนั้นตามมาด้วยเสียงแตกปะทุดังไม่ขาดหู ภาพเหตุการณ์มากมายปรากฏขึ้นเบื้องหน้าสลับสับเปลี่ยนรวดเร็วราวกับประกายฟ้าแลบซุ้มเสียงนับไม่ถ้วนดังปะปนอยู่ในหูนี่คือสิ่งที่ตกค้างอยู่ในความทรงจำตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมารวนระเบิดขึ้นจากส่วนลึกที่สุดของสมองแม้กระทั่งความทรงจำที่ถูกสุนัขล่าเนื้อตัวโตไล่ล่าทำร้ายเมื่ออายุ7 ขวบก็ยังโผล่ออกมา กิจกรรมเซลล์สมอง 250% หลีเหยากระพริบตารัวเร็วม่านตาค่อยๆขยายตัวขึ้นยึดครองดวงตาทั้งหมดดวงตาของมันกลับกลายเป็นลึกล้ำสุดอย่างถึงกระแสความคิดทอประกายเรือนรองประดุจจุดแสงนับไม่ถ้วนรอยอยู่ในส่วนลึกที่สุดของสมองปะทะชนกันฉีกทำลายซึ่งกันและกันกระวันลัดพันแล้วยืดยาวออกกลายเป็นเส้นใยแสงมากมายเหลือขนานับถักทอเป็นเครือข่ายใยแมงมุมที่สลับซับซ้อนแต่ละส่วนย่อยเต็มไปด้วยกระแสข้อมูลมหาศาลของเคล็ดวิชารวมรั้งวิญญาณ ปราสาทแห่งกระแสความคิดก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในจิตใจของหลี่เหยา กิจกรรมเซลล์สมอง 331% นี่คือขีดจำกัดแล้วหลี่เหยาดูเหมือนจะยืนอยู่บนมิติที่สูงกว่ามองลงไปยังปราสาทข้อมูลของเคล็ดวิชารวมรั้งวิญญาณที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นรายละเอียดของกระแสความคิดและข้อมูลทุกอย่างของเคล็ดวิชารวมรั้งวิญญาณชัดเจนแจ่มแจ้งยิ่งมันสามารถเข้าใจได้อย่างรวดเร็วพลังสมองที่ชวนให้ลุ่มหลงงมงายนี้ทำให้มันไม่อาจควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปคนจมลงไปในห้วงสมุทรแห่งเคล็ดวิชารวมรั้งวิญญาณหลงลืมเวลาไปโดยสิ้นเชิง5 นาที 10 นาที 25 นาที 30 นาทีทันใดนั้นเอง หลี่เหยาม่านตาหดแคบเท่าปลายเข็มอย่างรวดเร็ว จากนั้นขยายใหญ่ไปจนขีดสุดจำกัดอีกครั้ง เซลล์สมองของมันเริ่มทำงานอย่างบ้าคลั่งพลุ่งพล่านมากขึ้นเรื่อยๆ กระแสความคิดกระพริบเร็วขึ้นทุกขณะ ราวกับว่ามีกระสวยบินนับไม่ถ้วนบินฉวัดเฉวียนไปอยู่ในส่วนลึกของสมอง ไม่ว่าทำอย่างไรก็หยุดยั้งไม่ได้ ตุ้ม ปราสาทแห่งความคิดพังทลายลงอย่างกระทันหัน กลับกลายเป็นกระแสคลื่นเชี่ยวกราด ปลายคลื่นแต่ละระลอกมีความทรงจำที่ไม่รู้จบและส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่ไร้ประโยชน์ ตัวอย่างเช่น มันเคยรับประทานอะไรบ้างในตอนเที่ยงของวันที่ 3 หลังจากวันเกิดปีที่ 9 ของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเป็นประโยชน์หรือไร้ประโยชน์ มันล้วนจดจำได้ทั้งสิ้น หลี่เหยาแผดร้องเบาๆ หางตาสั่นกระตุกอย่างรุนแรง เผลอกัดริมฝีปากจนห่อเลือด ไม่ได้การ เซลล์สมองของข้าทำงานหนักเกินไป กำลังจะมีอาการธาตุไฟแตกซ่าน หากธาตุไฟแตกซ่านขึ้นมาจริงๆ ข้าต้องใช้เวลาฟื้นสภาพอย่างน้อย1วัน ในระหว่างนั้นจิตวิญญาณของข้าจะอ่อนแอ ความจำลดลง สมาธิแตกซ่าน จะไม่สามารถฝึกฝีมือหรือเรียนรู้ได้เลย ปล่อยให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้ ข้าต้องรีบหาวิธีแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหน้ากลายเป็นผ้ามัว ภาพที่เต็มไปด้วยสีสันนับไม่ถ้วนกระแทกชนกันไม่หยุด หลี่เหยาคล้ายจะได้ยินเสียงเซลล์สมองทุกเซลล์แตกระรัวประดุจถั่วคั่ว การระเบิดทุกครั้งจะนำมาซึ่งความทรงจำที่ไร้ประโยชน์มากมายไหลบ่าออกมา ความทรงจำหลี่เหยาในใจดุจสายฟ้าฟาด ทันใดนั้นคล้ายไขว่คว้าถูกเงื่อนงำบางอย่าง มันรีบรวบรวมจิตสำนึกที่ยังหลงเหลือ มุ่งตรงไปยังส่วนลึกที่สุดของอาณาจักรสมองอย่างไม่คิดชีวิต ไปยังต้นไม้แห่งความทรงจำของโอเยจือ ตูม ในช่วงเวลาที่สติสัมปชัญญะกำลังจะพังทลาย แสงสว่างจ้าวาบขึ้นตรงหน้าหลี่เหยา จิตสำนึกของมันพลันปรากฏขึ้นในหอหลอมสวรรค์แห่งสำนักร้อยหลอมเมื่อ 40,000 ปีที่แล้ว เฮ้อ หลี่เหยาถอนใจยาวด้วยความโล่งอก ที่นี่คือโลกแห่งความทรงจำอันทรงพลังของโอเยจือ ลมฝนภายนอกต่อให้รุนแรงกว่านี้ยังไม่อาจกล้ำกลายสถานที่แห่งนี้ได้ ดีที่ข้าคาดเดาไม่ผิด จิตวิญญาณของโอเยจือยิ่งใหญ่ไพศาล สามารถต้านทานผลข้างเคียงจากการทำงานของเซลล์สมอง 300% ได้อย่างสบาย ที่นี่คือแดนสวรรค์สำหรับหลบภัยที่ดีที่สุดสำหรับจิตสำนึกของข้า ข้าสามารถซ่อนตัวอยู่ที่นี่สักพัก สมควรหลีกเลี่ยงจากอาการธาตุไฟแตกซ่านได้ คิดได้เช่นนี้หลี่เหยาก็ทรุดกายลงนั่งขัดสมาธิอย่างมั่นคง อยู่กลางชั้นแรกของหอหลอมสวรรค์ ใช้เวลาไปกับการศึกษาเคล็ดวิชารวมรังวิญญาณขั้นพื้นฐานอยู่กว่า 10 นาที จากนั้นมันสงบจิตใจ รวบรวมจิตสำนึกและเศษเสี้ยวความทรงจำ บังคับตัวเองกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง เป็นไปตามคาด แม้ว่าจะมีอาการปวดศีรษะเล็กน้อย แต่มันก็หลุดพ้นจากสภาวะที่เหนือการควบคุม ไม่ได้ประสบกับอาการธาตุไฟแตกซ่าน เคราะห์ดีที่ข้าฉุกคิดถึงวิธีนี้ในนาทีสุดท้าย ดูเหมือนว่าห้องสุดยอดสมาธิจะมีอันตรายแฝงเลนไม่น้อย ไม่อาจใช้งานมากเกินไป ลีเหยารอบนึกยินดีที่มันยังชะตาไม่ถึงคาด แต่รอจนมันกวาดตา ยังไปมุมภาพหน้าจอภาพมายา ซึ่งแสดงเวลาตัวเลข พันตะลึงงันจนร่างแข็งทื่อ เป็นไปไม่ได้ ในโลกแห่งความจริงเพิ่งจะผ่านไป1 นาทีเท่านั้นเอง ไม่ถูกต้องข้าอยู่ในโลกแห่งความทรงจำของเออเยียจือนานกว่า10 นาทีไม่ผิดแน่ ที่ผ่านมาเวลาของโลกแห่งความทรงจำและโลกแห่งความเป็นจริง อย่างมากที่สุดคือ3ต่อ1 3 นาทีในความทรงจำเทียบเท่ากับ1 นาทีในโลกแห่งความเป็นจริงเท่านั้นไฉนจู่ๆเพิ่มขึ้นมาถึง 3.3 เท่า ในตอนนี้กลับกลายเป็น 10 ต่อ 1 ไปแล้ว